วันนี้ตะหลิวกับกล่องข้าวพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยเล็กๆน่ารักชามละ20 บาทเท่านั้นจ้า นี่สั่งมา2เส้นเลยนะ อันนี้ เส้นหมี่ ส่วนอันนี้วุ้นเส้น แล้วก็แกล้มกับเกี๊ยวกรอบสักหน่อย ส่วนน้ำใส่มาในขันน้ำน่ารักน่ารัก วันนี้สั่งน้ำเก๊กฮวยจ้า นี่ค่ะกินไปชมวิวไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวลงพิกัดให้นะทุกคน นี่จ้านั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มีปลาแหวกว่ายมาให้เราชมด้วยนะคะทุกคน เห็นไหมจ๊ะว่ายไปนู่นแล้ว